สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องสำหรับคนรักรถที่เราจะพาคุณไปอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆรีวิวแบบละเอียดพร้อมเจาะลึกทุก detail ก่อนตัดสินใจซื้อ ใครที่ชอบรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นสายซิ่ง สายครอบครัวหรือสายประหยัดพลังงานต้องไม่พลาดกดติดตามช่อง Auto Ace ไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับรถ SUV ยอดนิยมอีกรุ่นจากค่ายโตโยต้าที่คราวนี้มาในโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมเทคโนโลยีไฮบริดที่ทันสมัยยิ่งขึ้น นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross Hybrid สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ความประหยัดเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม พร้อมดีไซน์ใหม่ที่หรูหราสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมจะน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยครับ Toyota Corolla Cross Hybrid สองพันยี่สิบห้า เป็นรุ่น Minor Change ที่ได้รับการปรับโฉมให้ทันสมัยยิ่งขึ้น มาพร้อมกับการปรับแต่งดีไซน์ด้านหน้าใหม่ ด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมแบบใหม่ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัยและกันชนหน้าที่ดูสปอร์ตแข็งแรงมากขึ้น ด้านข้างตัวรถยังคงรูปทรง SUV ทรงสูงที่ให้ความรู้สึกมั่นคงแต่มีการเพิ่มความโดดเด่นด้วยเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่สีทูโทน และในรุ่นท็อปยังได้หลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร ส่วนด้านท้ายรถได้รับการปรับดีไซน์ไฟท้ายใหม่แบบ แอล อี ดี เช่นกันพร้อมกับกันชนหลังและลิ้นกันชนสีดำที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง บึกบึนมากยิ่งขึ้นมีการออกแบบเสาซีและสปอยเลอร์ท้ายให้ดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม เข้ามาภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla Cross Hybrid สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมการตกแต่งที่หรูหราและพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้วยการเลือกใช้วัสดุที่นุ่มมือ มีการเย็บตะเข็บแบบใหม่และเบาะหนังแท้ที่ให้สัมผัสนุ่มนวล ภายในสีดำล้วนหรือทูโทนแล้วแต่รุ่นย่อย จุดเด่นที่เพิ่มเข้ามาในปี สองพันยี่สิบห้า คือหน้าจอ Infotainment แบบลอยขนาด สิบจุดห้า นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล พร้อมลำโพง เก้า ตำแหน่งช่วยให้การเดินทางทุกครั้งเต็มไปด้วยความบันเทิง มาตรวัดดิจิทัล Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามความต้องการ แสดงผลข้อมูลการขับขี่การทำงานของระบบไฮบริดและฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และระบบช่วยทรงตัว Lane Keeping Assist เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการขับขี่ทางไกล ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรองรับการใช้งานของทุกคนในครอบครัว ในส่วนของขุมพลัง Toyota Corolla Cross Hybrid สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าจับคู่กับเกียร์ อี ซี วี ที ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงมากเป็นพิเศษ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่ถือว่าเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดในกลุ่มเดียวกัน แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนมีขนาดเล็กแต่ให้พลังงานสูงติดตั้งในตำแหน่งที่ไม่รบกวนพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ และยังมีระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่อัตโนมัติขณะเบรก ในด้านระบบความปลอดภัย Toyota Corolla Cross Hybrid สองพันยี่สิบห้า มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Alert ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam และระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitor นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันอีกด้วย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล พร้อมเบาะหลังที่พับแยกได้แบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน และในรุ่นสูงสุดยังมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Sensor อีกด้วย มาดูในส่วนของรุ่นย่อยและราคากันครับ Toyota Corolla Cross Hybrid สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยในตลาดประเทศไทยได้แก่ รุ่นเริ่มต้น Hybrid Smart ราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Hybrid Premium ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Hybrid Premium Safety ราคาประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อปสุด Hybrid Premium Luxury ราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ละรุ่นมีออปชันที่แตกต่างกันเล็กน้อย เช่นรุ่น Premium Safety จะได้ระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบจาก Toyota Safety Sense ส่วนรุ่น Premium Luxury จะได้หลังคา Panoramic Sunroof เบาะไฟฟ้าแบบมีระบบระบายอากาศ ระบบเสียง เจ บี แอล และชุดแต่งล้ำสมัยรอบคัน Toyota ยังมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่จองภายในช่วงเปิดตัว โดยอาจมีส่วนลดหรือของแถมเพิ่มเติมจากตัวแทนจำหน่าย รวมถึงโปรแกรมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือดอกเบี้ยพิเศษในบางช่วง สำหรับคนที่กำลังมองหา SUV ขนาดกลางที่ทั้งประหยัดน้ำมันขับขี่นุ่มนวลและมีเทคโนโลยีครบครัน Toyota Corolla Cross Hybrid สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้งานในเมืองเป็นประจำ และต้องการความประหยัดในระยะยาว และที่สำคัญด้วยความที่เป็นรถยนต์ไฮบริดจาก Toyota ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่าบำรุงรักษาต่ำ ทำให้มั่นใจได้ว่าคุณจะใช้งานได้คุ้มค่าในระยะยาวแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Corolla Cross Hybrid สองพันยี่สิบห้า รถคันนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ ถ้าคุณชอบรถ SUV ที่ขับขี่ง่ายประหยัดพลังงานและมีฟีเจอร์ทันสมัยครบเครื่องทั้งดีไซน์และระบบความปลอดภัย คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ไม่น้อยเลยครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Ace ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร และถ้ามีคำถามหรืออยากให้เราทำรีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ